สวัสดีครับ สวัสดียามดึกๆครับเพื่อนๆ FC วันนี้ เดินทางครับ ไปส่งสินค้าให้ ลูกค้าก่อน บางชันครับผม ปลายทางบางชัน ตอนนี้เราอยู่ที่
อีก 600 เมตร
สะพานภู
เลี้ยวซ้าย
มิพลครับ ใช้เส้นทางพระราม 3ครับ พระราม 3เข้าแยกอโศกมนตรี แยกเพชรบุรี
เลี้ยวซ้าย
กลางคืนทำงานก่อสร้างเยอะครับผม
อีก600 เมตร ชิดขวาตรงทางแยก
ฝ่าไปได้ครับสิริเขาก่อสร้าง ถึงเวลาประมาณ 5 ทุ่มครับ ตีหนึ่งจะ ถึงบ้านแล้ววันนี้ ได้นอนแล้วตีหนึ่ง ทำไงได้ครับ
ชิดขวาตรงทางแยก
เกิดมารวย <laughs> ต้องอดทนเอา
อีก600 เมตร ชิดขวาตรงทางแยก
วันนี้อยู่แถวหน้าแกมมี่นะครับ รถติดอยู่ถนนอโศกเพชรบุรีเนี่ย มุ่งหน้าสู่อโศกเพชรครับ รถติดอยู่แถวแถวแกมมี่ หน้าตึกแกมมี่ ตอนดึกกลางคืนคุณรถคนเยอะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะรถยังเยอะอยู่ นี่4 ทุ่มกว่าแล้ว4 ทุ่มจะครึ่งอยู่แล้ว ใช้รถใช้ถนนกันเยอะ นั่นแหละครับติดถึงแยกเลยแยกอโศกเพชร แถวนี้รถเยอะรถติดประจำแล้วครับ กลางค่ำกลางคืนก็ยังติดแถวนี้ แถวแกมมี่ เสียบซ้ายเสียบขวาไม่ไหวเดี๋ยวได้ชนกันแน่ กับรถคันนี้ ยังไม่พ้น แยกเพชร อโศกเพชรบุรีเลยครับ
อีก500 เมตร ชิดขวาตรงทางแยก
เข้าสะพานข้ามแยกไปวัชรพลนะครับแล้วเราก็จะวนซ้ายออกมารามอินทรา เนี่ยครับ
ชิดขวาตรงทางแยก
รามอินทราวัชรพล เราก็จะขึ้นสะพานเนี่ย ถ้าเราไปซ้ายมันก็ไปโน่นเลยหลักสี่ ไปบางเขน สะพานนี้เราก็จะวนขวา ไม่ใช่ไหมไม่ใช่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 ยังไม่ถึง อันนี้มันแยกไอ้นี่มันจะข้ามสะพานข้ามแยกเกษตรนวมินทร์ ข้างหน้าข้างหน้าสะพานหน้า
อีก500 เมตร เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไม่ได้ ไม่เลี้ยวดิจะตรงไป มันไปทางโน้น
เลี้ยวขวา
ไม่ไปไปรามอินทราครับ สลีให้เลี้ยวขวาไปอ้อมไกลนะ มันจะวิ่งรามอินทรา ตอนเข้าข้างหลังแต่ไม่ใช่ข้างหน้า นี่ขึ้นนี้ เราขึ้นสะพานนี้แหละครับ
อีก400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางลาด
เนี่ยหลักสี่ตรงนี้
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางลาด
เนี่ยบนซ้าย ลงไปก็ขึ้นทางด่วนไปจตุโชคไปลงจตุโชคไกลเราลงวัชรพลเนี่ยมินบุรี เนี่ยวนเนี่ย ถ้าเข้าซ้ายนี่มันจะไปวัชรพลนะครับ โอ้ลูกพี่ ทำอะไรก็ไม่รู้ลูกพี่ ดึกมาแล้วทำมาหาแดก ยังมีอยู่ครับ ตำรวจอยู่ใกล้ๆ Google Map บอกตำรวจอยู่ใกล้ๆ บอกยังมีอยู่ นี่แหละครับดึกดื่นค่ำคืนแล้วก็ทำมาหากินตรวจจับความเมา ไม่กลัวครับเพราะเราไม่ได้ทำผิด มีแต่พวกท่านทำจราจรให้ติดขัด ตั้งตรงทางนี้พอดีเลยนะทางโค้งมาพอดีเลยลงสะพานมา ทางร่วมทางแยก ว่าอาชีพใครอาชีพมันครับ นี่ไม่ได้อำนวยโอ้โหจราจรกลางไอ้หมวกสีส้ม ดึกๆได้คืนหมวกสีส้มยังตั้งด่านได้เหรอเนี่ย ไม่เข้าใจจริงเลย ธรรมดาต้องเป็นของสายตรวจนะ ตอนคืนเนี่ย ที่มาเคร่งครัดจราจรตอนดึกบ้าหรือเปล่า แอลกอฮอล์ ผมเต็มเลย แอลกอฮอล์ ไอ้นี่ให้ต้องให้แจ็คมาตรวจจะบ้าง สวัสดีครับ ผมไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไร ก็จะถามที่ตั้งด่านตัวอะไร ยาวเลยครับทีนี้ไม่มี ตอนนี้อยู่ถนนปัญญารามอินทราครับ ถนนปัญญารามอินทราแถวสนามก็ปัญญาครับ ตรงไปก็ซาฟารีเวิลด์ คลองสามวา อีกประมาณ1 กิโลครับเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าซอยบุญมา500 เมตร 5 ทุ่ม 1 นาที อีก400 เมตร
อีก200 เมตร เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อีก400 เมตร เลี้ยวซ้าย
ซอยทางลัดครับผม อาจจะขรุขระ Lalamove มาส่งของครับ นั่นแหละครับที่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวนั่นแหละ
เลี้ยวซ้าย จากนั้น เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา จากนั้น เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย จากนั้น เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย โอ้ไอ้เหมียวมึงนอนสบายแล้วเหมียวนะ
เลี้ยวขวา จากนั้น เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย
90 เมตรเลี้ยวซ้าย
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา จากนั้น เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อีก 300 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
โอเค ถึงแล้วครับ